กราบสบายดี พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวน้อย Channel คือเก่าพี่น้อง ซึ่งณตอนนี้บ่าวน้อยก็อยู่ที่ ถนนศรีนครินทร์ อยู่ตรงหน้าห้าง เนาะ หน้าห้างซีคอนสแควร์พี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยสิพามาเบิ่ง สถานีรถเมล์หรือว่าป้ายรถเมล์ติดแอร์พลังงานแสงอาทิตย์เนาะซึ่งตอนนี้ป้ายรถเมล์พลังงานแสงอาทิตย์ก็อยู่ ตรงข้ามบ่าวน้อยเนาะก็อยู่ข้างหน้านี่เองเนาะพี่น้อง เป็นป้ายรถเมล์ติดแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นที่แรกในประเทศไทยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยพามาเบิ่ง พอดีว่ามี พี่เพิ่น ที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวน้อยบอกว่าบ่าวน้อย มาถ่ายสถานี หรือว่าป้ายรถเมล์ติดแอร์ให้เบิ่งแหน่เนาะมื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้เดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นป้ายรถเมล์ที่แบบ ติดแอร์เนาะเป็นที่แรกในของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว บ่าวน้อยสิพาย่างลงไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่า สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมีอิหยังแหน่เนาะอยู่ในหั้น ไปพี่น้อง ลงไปเดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาลงไปเบิ่งเนาะไปรีวิวว่า ข้างในสิมีหยังแหน่ เป็นจั่งใดจั่งใดเนาะเดี๋ยวลงไปเจอกันเลย เราเดินลงมาจากสะพานลอยก็สิเห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตรง หน้าห้างเลยเนาะพี่น้องเนาะหน้าห้าง ซีคอนสแควร์หรือว่าศูนย์การค้าซีคอนสแควร์นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่สิเดินทางมาก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาทาง ลาดพร้าวก็นั่ง รถไฟสายสีเหลืองมาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาทาง สำโรงก็ มาทางเคหะสำโรงก็นั่ง BTS มา แล้วมาลงสถานีสำโรงแล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่ง สถานีรถไฟฟ้าติดแอร์กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เราย่าง ลงสะพานลอยมาก็สิ เห็นเลยพี่น้องเนาะ เห็นหยังบ่พี่น้องข้างบนก็สิเป็น แผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะกับแอร์เนาะสองตัวอยู่ข้างบนเนาะเดี๋ยวเราย่างลงไปเบิ่ง นำกันเลยพี่น้องว่าสิมี สิ่งอำนวยความสะดวกอิหยังแหน่เนาะพี่น้อง ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຍ່າງມາ ສິ່ງແລກທີ່ເຮົາເຫັນເລີຍເນາະ ກໍຄືຖັງຂະຫຍະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນເອົາໄວ້ໃຫ້ຜູ້ທີ່ວ່າມາໃຊ້ບໍລິການເນາະ ຖິ້ມຂະຫຍະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິຍ່າງລົງໄປເບິ່ງໃກ້ໆ. ຫຼັງຈາກເຮົາລົງມາເບິ່ງໃກ້ໆແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີຕູ້ກົດນ້ຳນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ມີບ່ອນໃຫ້ກົດນ້ຳໃຊ້ຟຣີກິນຟຣີພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະ. ແລ້ວມີບ່ອນໃຫ້ກົດແອລກໍຮໍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວນ້ອຍກໍຢູ່ທີ່ດ້ານຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງລອບໆເນາະວ່າ ມີຄົນມາໃຊ້ບໍລິການຫຼາຍບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ. ຄົນມາໃຊ້ບໍລິການກໍບໍ່ຄ່ອຍໜາແໜ້ນປານໃດ ມີຢູ່ປະມານ 10 ກວ່າຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ຂ້າງໃນຫັ້ນເນາະ. ເພິ່ນບອກວ່າສະຖານີ ຫຼືວ່າປ້າຍລົດເມນີ້ສາມາດບັນຈຸຄົນໄດ້ປະມານ 40 ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ 40 ຄົນ. ແລ້ວຂ້າງໃນກໍມີຕິດແອເນາະ ເຄື່ອງປັບອາກາດເນາະ ເພື່ອປ້ອງກັນເນາະ ຝຸ່ນ PM 2.5 ພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງງົບປະມານທີ່ໃຊ້ໄດ້ຍິນວ່າປະມານ 3 ລ້ານບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 3 ລ້ານບາດ. ດຽວຈັກໜ່ອຍບ່າວນ້ອຍຊິພາເຂົ້າໄປຣີວິວຂ້າງໃນເນາະ ວ່າຊິມີສິ່ງອຳນວຍຄວາມສະດວກອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ຂ້າງນອກນີ້ມີຕູ້ກົດນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຕູ້ກົດນ້ຳ ມີຖັງຂະຫຍະໃຫ້ຖິ້ມຂະຫຍະ ມີບ່ອນກົດແອລກໍຮໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຂ້າງໃນເນາະ ຂ້າງບົນກໍຊິເປັນແຜງໂຊລາເຊວຫ້າແຜງເນາະ ແລ້ວກໍມີແອສອງໂຕເນາະ ຄອມແອຢູ່ຂ້າງບົນພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເຮົາເຂົ້າມາຂ້າງໃນໂຕສະຖານີກໍຊິເຫັນຈໍເນາະ ເອົາໄວ້ສະແດງເວລາແບບລົດໄຟມາພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີຟຣີໄວຟາຍເນາະ ແລ້ວກໍມີບ່ອນສາກແບັດຟຣີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາໄວ້ບໍລິການສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ແບບມານັ່ງຖ້າລົດເນາະ ສາມາດຊາດແບັດໂທລະສັບໄດ້ ແລ້ວກໍສາມາດຫຼິ້ນອິນເຕີເນັດໄດ້ເນາະ ມີໄວຟາຍໄວ້ບໍລິການເນາະ. ຂ້າງນອກກໍຊິມີຕູ້ກົດນ້ຳໄວ້ບໍລິການຟຣີເນາະ ແລ້ວກໍມີແອເຢັນໆໃຫ້ໄດ້ນັ່ງຖ້າພີ່ນ້ອງ.
โอเคพี่น้อง ตอนนี้บ่าวน้อยก็ออกมาแล้วเนาะ มายืนถ่ารถสองแถวเพื่อสิออกไป BTS อุดมสุขพี่น้อง ตอนนี้บ่าวน้อยเข้าไปเบิ่งข้างในแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆ อย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นฟรีไวฟาย ฟรีเนาะ บ่อนชาร์จแบตเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างใน แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลเนาะ หรือว่าหน้าจอสำหรับให้เบิ่งสายรถเมล์พร้อมพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าวน้อยขอจบคลิปไว้ ณ เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง